สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับรายงานพยากรณ์อากาศภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ในช่วงมื้อเช้ากันก่อนค่ะ โดยที่อันดับแรกก็สิพาไปเบิ่งปัจจัย หรือว่าโตการที่มีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศกับบ้านเฮาในมื้อนี้ จากแผนที่อากาศผิวพื้น ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบ้านเฮา เลยให้บ้านเฮาในมื้อนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ค่ะ สำหรับลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นและก็ปกคลุมบ้านเฮาในตอนนี้จากภาพถ่ายดาวเทียม สิเห็นได้ว่าพื้นที่ทางภาคอีสานตอนล่าง มีกลุ่มเมฆเกิดขึ้นและก็ปกคลุมอยู่ทางด้านตอนล่างและก็ด้านตะวันตกของภาคค่ะ สำหรับลักษณะอากาศโดยรวมในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าของพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ก็คือตั้งแต่ในช่วงเช้านี้จนฮอดมื้ออื่นเช้า บ้านเฮามีโอกาสสิเกิดฝนฟ้าคะนองได้อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่ โดยที่ส่วนใหญ่แล้วสิเป็นบริเวณจังหวัดที่อยู่ทางด้านตอนล่างๆของภาค แถวจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของภาคบ่ายมื้อนี้จะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าจะอยู่ที่ 22 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับในช่วงนี้ก็อยากจะขอฝากเตือนให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้นำค่ะ สำหรับในช่วงเช้านี้ขอจบรายงานไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน